แกะ ยีราฟ หมีแพนด้า ม้า นะ เนี่ยเปิดให้ เปิดดิ นี่อะไรอ่ะ เป็ด ฮิปโป นี่ ลา จิงโจ้ เปิดได้ปะ เปิดดิ อันนี้อะไร แม่ไก่ หมู แม่ไก่กับหมู แม่ไก่กับหมู